ตามได้เลย อ้าวเฮ้ยยัง พี่กดหรือยังวะ เอาใหม่ ปิดก่อน
แม่อันนี้ยังไม่กดเลย
ปิดเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอานี้
อันนี้กดแล้วเนี่ย บานแดงกดแล้ว
เอาอันนี้กดยัง
กดแล้ว
มือใหม่เว้ยมือใหม่
กดเลยเนี่ย
อืม
เปิดนะ โอเค
โอเคตาเลย
ไป ไปไปไปเลย
ลูกค้าเหรอ
ปีปีเอาชุดไอ้ว่ายน้ำ
ไม่นะ ว่าอะไร ลูกค้าเสื้อสาวอวบจับมือไม่ได้รีวิวหลายวันอยู่นะแม่ดูตัวนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตัวนี้ฮอตสุดละ ตัวนี้น้องเป็นอวบกลางนะคะแล้วก็พับทุกตัว รวมทุกผ้าตัวนี้จริงๆอ่ะพี่ขา ขายอุ้ยตายแล้วขอโทษค่ะขายได้เลยนะ ไม่ต้องไปทำเลยเลยอ่ะถ้าแบบว่าลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องยับอ่ะมันไม่ได้ยับมากอ่ะแม่ดูสีดิ
จับมือ
พอเปิดผ้าอบออกมาแล้วก็เนี่ยอะไรเธอ พี่ขานี่มันมือหนึ่งนี่ อาแท็กเนี่ยนะยังอยู่เลยนะมือหนึ่งหรือเปล่า ตัวนี้อวบกลางนะคะลูกค้าอกประมาณสามสิบแปดกำลังดี แม่ดู อวบกลางๆอกประมาณคืออกหนูใส่ได้ไม่ใหญ่มากนะคะไม่ใหญ่มาก
เสื้อผ้าอ้วกจับมือนะครับ
จับมือเนี่ยอกประมาณเนี้ยหนูใส่ได้ทุกตัวเลยนะคะแต่เป็นเสื้อสาวอวบนะไม่ใช่ไซส์เล็กนะ
นี่ผ้า
เนี่ยเท่านี้ สตาร์ทที่ประมาณ L เอ็กซ์ แอล สตาร์ทสามสิบแปด ไซส์กำลังสวยเลยนะคะถ้าใครไม่ชอบใหญ่มากใครรู้สึกว่า
ทำไมมันปลิวจังวะพี่
มีเนื้อนิดๆมีเนื้อนิดๆสวยๆแม่ใส่แบบนี้นะคะ ตัวนี้หนูบอกเลยว่า ขายดีมากจับมือ
ตายละตายละ มันปลิวเรือไม่ใช่มันลมมันแรง
ร้อนเหรอ มันกระพึบกระพึบอ่ะอันเนี้ย
เบอร์หนึ่งนั่นน่ะ
ตัวนี้เชียร์นะคะลูกค้า ล็อตใหม่เพิ่งเข้าล่าสุดนี้เลยเองเนาะ
ใช่พี่เพิ่งมาวานเอง
เนี่ยลูกค้าอกประมาณเท่านี้หมดเลย
เช็ค เช็คขอดูก่อนพี่ก่อน
อกกลางๆเนี่ยลูกค้าอกกำลังกลางหมดเลยเนี่ยหนูใส่ได้หมดเลยทุกตัวหนูเป็นคนใส่เสื้อไซส์
อ๋อฝ้า
S เอ็กซ์ เอส นะคะ
อะไรอ่ะพี่
อะไร แซก อยากจะให้ดูคืออย่างเงี้ยเขาก็จะเขียน เอ็กซ์ แอล จะประมาณ L เอ็กซ์ แอล
วันวันวาง
สองเอ็กซ์แอล อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยเกินนะส่วนใหญ่ก็ อกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกประมาณเนี้ยค่ะ อกประมาณนี้เลยแต่เราเขาพับทุกตัวแต่หนูรื้อนะ
เละนะ
แต่หนูรื้อ
เละ
หนูรื้อเนี่ยอกประมาณเท่านี้พี่จ๋า กำลังสวยสี่สี่สี่หก
ไม่แดงมันสอง
เนาะ
เอา
รวมทุกผ้า
เอาหมดเลย หมดเลย
อ่าใช่ทุกลูกเลยแล้วแปะให้ถูกนะ
หมดเลยเนี่ย อืม
อ๋อเดี๋ยวมีแนบบิล ไอไอบอกน้อง มีแนบบิลลูกสุดท้ายอ่ะอย่าเพิ่งห่อกันแล้วกัน
ฮะ
เดี๋ยวมีแนบบิลไง ลูกสุดท้ายอย่าเพิ่งห่อเออ
อ๋อ
บอกน้องหน่อยนี่ลูกค้าพี่สวยนะ งานคือดีพี่ขาใครเอาตัวรีวิวแจ้งหนูหน่อย
ดูแม่ลากเลย
ตัวรีวิวแจ้งหนูหน่อยนะคะ นี่ลูกค้ารวมทุกผ้า รวมทุกผ้าหรือทุกตัวเขาพับมานะเนี่ยแม่เขาพับมาแบบเนี้ยเนี่ย
สวย ไม่เก็บ สวยงามปลามแตก
เขาพับเขาพับมาแต่หนูรื้อ
ไปเก็บเลยก็ดีนะจ๊ะ
อุ้ย เอ้ยบอสบอสบอสดูดูนิดนึง เผื่อมีลูกค้าที่มองไม่เห็นเลย
นี่จ้ะ วันนี้
อุ้ยน่ารักสไตล์มินิมอลแม่มัน
โอ้
มันเก๋นะแบบเนี้ยใครแบบทรงเชิ้ตนะคะพี่ใส่แบบเนี้ยคือสวยเนี่ยลูกค้าเห็นไหม อกสี่สิบสี่สองสี่สี่เนี่ยประมาณไซส์ประมาณนี้เยอะถ้าใครชอบแบบไซส์แบบนี้นะเที่ยวเลยตัวนี้สวยค่ะแล้วรวมผ้าคือมีทุกผ้าเลยนะคะไม่ออก คือเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ออกโบอ่ะออกแฟชั่นเยอะนะ แฟชั่นเยอะตัวเนี้ยเนี่ยหนูหยิบมาคือกลางเลยนะ
คนอวบก็ใส่ได้ ไอ้ก็สวยได้
หนูเปิดลูกเดียวพี่ขา เนี่ยหนูหนูหยิบมาแล้วหนูกางให้พี่ดูเลย
วันนี้เปิดแม่แม่เลย
แม่ โอ้โห พี่ดู ดู ดูค่ะตัวนี้ซิ้ว
ใครอยากดูงานเด็กก็แจ้งได้เลย
สวย นี่นี่แม่ดูเออว่ะเปิดไหมแม่ค่ะมินิอันนี้มือหนึ่งแล้วคือเขาพับมานะอยู่หนูแค่หยิบขึ้นมาอย่างเงี้ย
มีสเวตเตอร์ ไม่พุ่มสเวตเตอร์เด็กก็มี
แค่นั้นเอง หนูแค่หยิบขึ้นมาแบบนี้เท่านั้นเองง่าย
อันนี้อะไรนะชุดนอนเอ้ยไม่ใช่
ผ้าซิลค่ะของคอคอไอ้ไม่พูดหมดเพราะว่าเขาไม่ได้ชื่อ
ครับ
งานสวยตัวนี้สะอาดขายได้ทุกตัวพี่เชื่อหนูขายได้ทุกตัวเลยนะคะต้นทุนไม่กี่สิบ
เฮ้ยใหม่โคตรใหม่พอพับมันอย่างนี้เลย
กระสอบหนึ่งประมาณตัวนี้ลินินค่ะประมาณสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบตัวต้นทุนประมาณเก้าบาท เก้าบาทมีทุกผ้า
รี รีวิวเสื้อยืดแขนสั้นชายไหมคะ
ไม่มี
เสื้อยืดผู้ชายไม่มีค่ะหนูมีแต่เสื้อยืด
เนี่ยห้องผู้หญิงจ้า ด่วน
ที่นี่มีแต่แบบงานสาวๆเนี่ยพี่เขาพับมาดูดิแต่พวกหนูก็ลื้อกันฉ่ำ
นี่ ดูดิ ชีฟองปิว
เนี่ยลื้อกันฉ่ำเลยพับมาอย่างดีทุกตัวถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องยับนะพี่ขายได้เลย นะคะเขาพร้อมขายเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยไม่ยับมากแม่นึกออกไหม
พร้อม F ได้นะจ๊ะ ได้แค่คนเดียวนะครับ
ลูกรีวิวเปิดลูกเดียวนะ พรุ่งนี้ร้านหยุดแต่เรามี ร่วมสนุกให้พี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ
สวยมากเลย
ร้านหยุดพี่รีบโอนนะจะได้ตัดยอดส่งวันนี้ทันนะคะ
อันนี้คอเอ่ย
แล้วก็วันนี้เรามีงานเลี้ยงลูกค้าหน้าร้านปิดประมาณหกโมงนะพี่ขารีบรีบมาเอานะคะ
ลูกไม้
คนคนส่งขออนุญาตตัดสามโมง
รีบมาเอาของเนาะ อ่าขออนุญาตตัดสามโมงนะคะ ลูกค้าวันนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวไปส่งของแล้ววันนี้วันนี้เย็นนี้เรามีภารกิจกัน
เล่นนินเหลืองหอยเลยจ้า
นิดนึงนิดนึงจะปิดร้านไวเพราะว่าแล้วก็พรุ่งนี้ร้านเราหยุดด้วยนะคะแต่เดี๋ยวมี ลดแลกแจกแถมให้เหมือนเดิม
ตัดหอยสวย
เอาเป็นว่าลูกค้าแบบ อยู่กับเราเราไม่เหงาแน่นอน
เนี่ยตัดหอยไม่คิด
ช่วงเวลาทุกช่วงเวลามันต้องมีอะไรแบบมันมันสนุกสนุกให้พี่ๆกันพี่ขานี่ปัก นี่คือเก้าบาทสิบบาท เก้าบาทสิบบาทได้งานแบบนี้นะคะ
โคตรปิวเลยดูดิ
ไม่ถึงสิบบาท
มันชีฟองอะพอโดนลมแล้วมันจะ
ถ้าลูกค้ามาแล้ว อันนี้ไม่ได้เลอะนะมันเป็นสไตล์เนาะเขาทำสไตล์แบบนี้แต่เป็นงานปักทั้งตัวเลยสไตล์โบฮีเมียนสวยมากเธอฉันลืม
ฟู
ฉันลืมใส่หุ่น เนี่ยเราพับมาอย่างนี้
ใส่ใส่ให้เซ็ตให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งให้
อกอย่างนี้เลยพี่สี่สามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกประมาณนี้เลยหนูยังไม่เห็นเลย อกไม่ถึงห้าสิบ
เนี่ยสวยนะลูกค้าอย่างเงี้ย
เนี่ยอกเท่านี้หมดเลยลูกค้า
ดูดิข้างล่างข้างงาม
สวยมากเนี่ยสวยมากลูกค้าเห็นเราอย่างนี้เหมือนไม่มีอะไรนะแต่คือของจริงหนูอยากให้มันทะลุลงไปในกล้องจังเลยของจริงสวยมากกล้องกล้องเห็นปะเนี่ยมืดปะ
สวยมาก หอมมาก หอมจัดอะ หอมกับเสื้อผ้าผมอีกนะ
หอมกับเสื้อผ้าสองค่ะคิดดูพี่ขายได้เลยเพราะเขาพับมาแต่ถ้าพี่เอาลูกรีวิวจากหนูไปอ่ะ คือนางบี้ไง
นี่
เราก็จะต้องยัดใส่กระสอบแต่ได้ทุกตัวเพราะว่าโชว์ทุกตัวนี่ลินินน้ำตาล
ดีดิ ยัด ตาล
ลินินส่วนใหญ่จะเป็นสีพื้นนะคะ
อ่านไม่ออกว่าแบรนด์อะไร
เปิดลูกเดียวนะแต่ถ้าเกิดลูกใครอยากอยากดูงานอะไรเพิ่มบอกได้นะคะ
นี่
หรือลูกค้าจะแบบแย่งกันเอฟแบบคราวที่แล้วหนูก็สนุกนะเล่นสนุกกับพี่ได้นะ
มีเยอะเลย จัดไป
วันนี้ตัดยอดสามโมงนะพี่ขาไวหน่อยเด้อ
โอ้ยสวยมาก
น้องหลาบเราเด้อแม่ อยากร้องอ่ะ
เอาดิ
เขาให้ร้องปะติดลิขสิทธิ์ไหม
ลองไปเดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้ไปลองเลย
<laughs> น้องหลาบแล้วเด้อ
เนี่ยสวยนะ
พอแล้วรักไปซ้ำไปนั่น ค่ะจะได้ไม่เคลียร์
เนี่ยเนี่ยนี่ใหญ่
ตอนนี้กำลังแบบว่า
นี่จะเข้าไป
สถานการณ์ตึงเครียดทุกวันแม่ เครียดจากเงินในกระเป๋าไปพอเครียดสถานการณ์
เนี่ยปลายนี่เยอะมากนะลูกค้าเนี่ยปลายปลาย
เครียดมาก สถานการณ์ในประเทศก็เครียดมากจริงๆเอ้าแก
เขาหยุดแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เขาอยู่แล้วใช่ไหมฝนหรือว่าอะไร
ฝนฝน
มันก็ยังคลุกรุ่นคลุกรุ่นอยู่ดีอ่ะขอสอบถามคนในพื้นที่ค่ะ
อืม
อ่ะ ปั่นอีกแล้วลูกค้าปั่นอีกแล้ว ปั่นอีกแล้ว ทำยังไงดีให้พี่ๆไปเครียดเพราะว่าหนูก็เองก็เครียดเนี่ยพี่จ๋ามันมันไม่ใช่ขาซ้ายนะมันเป็นสาวอวบอย่างเงี้ยอกนี่ตัวนี้ประมาณสี่สิบ
เนี่ย โคตรสวยเลยตัวนี้
คือหนูจะบอกว่าบางตัวหนูใส่ได้คือแล้วเป็น เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ย เอ็กซ์ แอล สตาร์ทที่ L นะตัวนี้น่าจะ L เดี๋ยวหนูเอาอกให้ดูนะคะเนี่ยสวยมากสไตล์โบฮีเมียนแม่แม่ชอบนะ คือมีทั้งโบทั้งแบบว่า เรียบหรูดูแพงไฮโซหรือว่าจะเป็นแบบแฟชั่นแบบว่า สามารถใส่ เนี่ยพวกเนี้ยพี่ขาจริงๆอ่ะไม่ต้องวัดอกเพราะอะไรหรือปะ แล้วแต่บางทรงที่มันแบบบางทีมันใส่แบบเกินเกินช่วงตัว มันแล้วแต่ทรงผ้านะจริงๆแล้วอ่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยหนึ่ง เอ็กซ์ ที่หนูก็ใส่ได้
หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ นี่ใส่ได้สบายเลยลูกค้าไม่ได้ใหญ่มาก
หนึ่งเอ็กซ์ แอล เนี่ย หนูก็ใส่ได้นะคะ
นี่สองเอ็กซ์
อกกำลังดีตัวนี้หนูบอกเลยบอกเลยว่าเป็นเป็นอวบกลางกำลังดีนะคะใครชอบอวบกลางนะ
สวยมาก
ต้องมาทางนี้แม่เอ้ยมือหนึ่งเยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ยสอง สอง เนี่ยสองเขาเพียบ
เจ้าของร้านสวยผ้าก็สวย
ไอ้ยะ
ขอบคุณครับรอไหมผมอ่ะ
ใครอ่ะ
ล้อเล่นค่ะ
ฮะ
อ้าว
ไม่มี
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โถ่เอ้ย
กระสอบนี้คืองานอะไรคะ
เสื้อสาวอวบกลางค่ะพี่คะ
เสื้อสาวอวบจับมือจ่าลบ นี่
เสื้อสาวอวบกลางกำลังดีไซส์กำลังสวยนะใครที่อกไม่ใหญ่มากนะคะใครชอบฐานลูกค้าที่อกสักสี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก
ใส่ได้สบายเลย
ลูกนี้เลยแม่ลูกนี้ฉ่ำทั้งลูกขายได้ทุกตัวเชื่อหนูเขาพับมาอย่างดีถ้าแม่ไม่ซีเรียสนะไปตัดลูกใหม่นะดึงดึงแขวนแขวนแขวนไปโหลดแต่ว่าลูกรีวิวอะหนูกางให้พี่ดูแล้วอะหนูอัดใส่กระสอบมันยับนะ
เลนินเขา ใช่
มันยับแน่นอน
นี่เลนินสวยมาก
นี่ลินินเขียว เขียวสีเขียวตองเนาะใช้ศัพท์โบราณแบบเขียวตอง สวยทุกตัวขายได้ทุกตัว
ไม่ผิดหวังเก็บเลยก็ได้นะจะได้ไม่หยับ
อยากขายไว อยากขายไวสามตัวร้อยแปด ต้นทุนนี่คือ สิบบาทไม่เกินแน่นอนนะคะสวยๆเลยจริงๆตัวนี้เชียร์มากๆแบบมากๆมากๆอย่างเงี้ยตัวอกสี่สี่
อันนี้เลนินอีกแล้วจ้า
ใช่ไหม นี่อกสี่สี่เนี่ยค่ะ
อันนี้แคนอะไรนะ
เท่านี้เลยใครชอบแบบอกแบบเนี้ย
แคนตุ๊กตาบาร์บี้
welcome welcome เลยนะคะใครชอบอกแบบเนี้ย welcome บอกเลยนี่แหละน่ารัก
นี่ลูกค้าบอกว่าเก็บได้เลย
โอ้แม่แม่ไปไหนอะแม่แม่ก็เครียดแล้วหนูรู้เพราะว่าหนูเองไง
บอกเลยไม่หยับ
ตื่นตื่นมาตีหนึ่งตีสองค่ะ ไล่เลย ยิงปะวะ
ให้
ตื่นมาแบบว่าเหมือนเราแบบหลอนนะ ยิงปะวะ สึนามิปะวะวะ อะไรกันไม่รู้หรอกโลกวุ่นวายนะอ้าวมือหนึ่งอีกแล้วพี่ขาสวยๆค่ะทรงแบบนี้แม่
อืม
อย่ามองข้ามเนอะเดี๋ยวนี้เขาใส่แบบ
อร่อย บานสีดำมาเดี๋ยวหันสีขาวออกไปอ่ะ
ฮะ
มันปิวมากอ่ะนี่
บ้านสีดำหันสีขาวพูดถึงอะไรวะ
โชว์ยาก พัดลมไอ้พัดลมมันแรง
ผอมลงหรือเปล่าเลยเหมือนแบบจะปิวลมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลมมันเนี่ยเราโชว์ไม่ได้ปิว
เนี่ย เสื้อแบบนี้คือแบบว่ากำลังมานะทรงแบบนี้พี่ขายดีนะคะยิ่งทรงโอเวอร์ด้วยคนตัวเล็กชอบใส่ มันเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้นะทรงแบบนี้นะเห็นปะ อ่า
หันไปนู่นเลยสีขาวอ่ะหันไป
อย่ามองข้ามพี่ขา อุ้ยแล้วคืออีมือหนึ่งวันนี้คือออกฉ่ำจังเลยละหลายตัวเกิน
อันนี้เลนินปะเนี่ย ใช่ป่ะเฮ้ยเลนิน
เออแบบนี้
ไม่ได้บอก
เขาเปิดว่ะ
ไม่บอก
มันไม่บอกหรอ คอตตอนค่ะ
สวยมาก
สวย สวยสวยทั้งนั้นเลยใครชอบแบบสีฉ่ำๆจัดป้าย ชอบดอก
เย็นเลยนะ
เนี่ยทรงเชิ้ตๆอย่างเงี้ยแม่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันนะ
พอเวลาเราโชว์ซีชีฟองเนี่ยมันจะปิว
เพราะว่าบางทีเขาเด็กๆเขาใส่
ชีฟอน
มันถึงใช่ไหมเมน
คลุมแดดคลุมนู่นคลุมนั่นกัน สวยเนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้า สวยนะ เนี่ยพอลูกค้าคุณพี่เอ้ยเขาพับมา จะขยันไปไหนเนี่ย พับมาเราก็รื้ออยู่ดีนะคะ
เชิ้ตชุดอย่างนี้ไม่ขาด
ตัวรีวิว
เท่าไหร่
นะครับเป็น
เชียร์
คะ
สไตล์นะ
ตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์พี่วันนี้ตัดยอดสามโมงนะคะ
ลูกไม่พันเก้าเก้าสิบครับ
อ่าลูกใหม่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะลูกรีวิวได้คนเดียว ให้ดูทุกตัวแต่ว่ายับไปนะแต่ถ้าลูกใหม่นี่แม่เขาเรียงมาอย่างดีนะคะหน้าผ้าเขาเรียงมาอย่างดีใครไม่ซีเรียสเรื่องความเรียบนะคะโดยเฉพาะแบบลงตลาดขายไวๆไม่เอาไปเลยลูกนี้นะตัดชุบ ขายเลย
เนี่ยแขวนได้เลยเนี่ย
ขายได้ทุกตัว confirm สีผ้าสวยมากชั้นผ้าสวยมากอาราอะแหลม อกกำลังดีค่ะอกไม่ใหญ่มาก
งานอะไรคะ
เสื้อซาอวบ
เสื้อสาวอวบค่ะแม่
จับมือไปจับมือนะ
ไปจับมืออวบกลางค่ะอวบกลาง welcome welcome นะแม่หนูฝากฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะช่วงนี้เหมือนแบบว่าแม่แม่ติดตามสถานการณ์กันเนาะเพจก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วก็ยิ่งไม่เห็นไปอีก
ไปดังจ้า
เนาะเอาอกกลางๆกำลังดีนะตัวนี้สาม สาม เอ็กซ์ หรอไม่รู้แต่ว่า มันเหมาะกับคนที่มีกลุ่มลูกค้าฐานลูกค้าขาย
อื ม แสบตาวะ
สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่สิบอะไรอย่างเงี้ย พี่มาเลย
แสบตาป่ะพี่ แสบตาป่ะ
ตัวเองให้พี่ดูทำเพื่อแสบไปคนเดียวดิ สีเจ๋นๆแหลมก็มีแม่เราออกแฟชั่นนะเห็นปะ
สี่ เจ็บปุ๊บ
มีทุกผ้าค่ะคอตตอนลินินชีฟองสะดุ้งลูกไม้มีหมดเลยไปลุ้นเอาเลยนะคะว่าอยากได้ผ้าอะไรบ้างนะคะกระสอบเดียวนี้คือครบจบ
มีหมดจบในลูกเดียว
ทุกหมู่ทุกเหล่า แล้วงานคือดีไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเออทำงานวัยรุ่นมีหมด
วัยรุ่น ทำงานมีหมด
มีครบหมด
เนี่ยชีฟองอย่างนี้
ออกงานนะบางตัวออกงานได้ก็ออกงานได้เลย
ดำๆอย่างนี้สวย
พี่กมลรับรีวิวค่ะ
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
แม่โอนยังไม่เกินสามโมงนะคะพี่พี่จ๋าใครเอาลูกใหม่บอกได้เลย
ไม่ผิดหวังครับผมเก็บได้เลยก็บอกนะครับ
สี่สิบห้ากิโลค่ะ
มีใจจะเก็บอย่างเดียวนะ
เออนี่พูดคำว่าเก็บประมาณสี่ห้ารอบแล้วนะส่ง
รอลูกค้าอยู่เนี่ย
รอลูกค้าบอกเก็บได้เลยแน่แล้วเปิดให้ใหม่ตู้นึงเออ
นี่สวยมากลูกค้าดูดิ
แต่แม่แม่น่าจะไปดูข่าวกันแหละเพราะอย่าว่าแต่แม่แม่เลยเราเองก็ไปดูเหมือนกัน เรามีความแบบร้อนรนในใจเนอะแม่เนอะเลือดมันแบบพุ่งพล่านพุ่งพล่าน เดี๋ยวพูดก็หาว่าดราม่าอีก แต่ว่าคันปากมากเลยนะนี่อยากเมามอยหอยกาบมากเลย
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไรอีกอ่ะ
เย
นี่หนูหนูคันปากจริงอยากเมา
็น โอ้ยพี่ วินเทจพี่ชอบแน่ตัวนี้
สวยเธอฉันไล่สีสวยมาก
พี่ดูวินเทจ
นี่เอาเขาเรียกลายลูกน้ำเนื้อแม่สวยนะ
ขอบฟ้าลูก
อย่างเงี้ยลูกค้าขายแบบโดยเฉพาะแบบ ถ้าไปขายแบบเวลางานคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยใส่คู่กับรองเท้าโคตรเท่อะ
สงกรานต์นี้โค้ด เออใช่คาร์บอยใช่
เนี่ยเนี่ยแล้วดูเขาพับมาดิ
ครับ
พับจนเกรงใจที่จะหยิบรื้อเลยนะนางพับมาทุกตัวเลยนะงงมาก เนี่ยพับมาหมดเลย แล้วเป็นอย่างนี้ทุกลูกนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกลูก อกกลางๆกำลังดี ใครไม่ชอบอกใหญ่เกินไปเชียร์ตัวนี้ค่ะ เชียร์ตัวนี้ค่ะ ใครรับอีกพี่แจ้งนะ จะส่งวันนี้นะคะ ขออนุญาตตัดยอดไม่เกินสามโมงนะ หนูพยายามย้ำบ่อยๆนะ หน้าร้านปิดหกโมงนะคะ ลูกค้าหกโมงปุ๊บปิดเลย แม่จะให้เรียกรถกะกะเวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราเรากดเรียกรถเนาะ โดยเฉพาะตอนเย็นอ่ะ กว่ารถมันจะมาไง อืม บางทีเรารอกันครึ่งชั่วโมงก็มีค่ะ
ใส่ยังไง
อุ้ยน่ารักอ่ะเธอ ฉันชอบ
อย่างนี้เหรอ ใช่ปะใช่ปะ
ใช่ ไหล่เฉียง เนี่ยบางทรงอ่ะที่มันก็จะต้องเป็นทรงโอเวอร์นิดนึง บางตัวก็จะเป็นทรงแบบพอดีตัวอย่างเงี้ยสะดุ้งก็อาจจะต้องใส่พอดีตัวเนาะ เนี่ยพี่พี่อิสลามค่ะ พี่พี่อิสลามดูค่ะ
ลายอะไรเนี่ย
พี่พี่จ๋าใส่ได้เลยแขนยาวสะดุ้งใส่แล้วผ้าเย็นเนาะ ของเราพี่พี่อิสลามบางคนน่ะ คือใส่คลุมหมดเลยนะคะ ทั้งล่างทั้งบน เพราะฉะนั้นน่ะ ใส่ผ้าร้อนมากไม่ดีผ้าอย่างนี้เลยเป็นหนึ่งทางเลือกขายพี่พี่อิสลามได้นะเนี่ย แม่ดูสะอาดทุกตัวจริงๆ ไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอะไรถ้าไกลไปมองไม่ชัดบอกนะ หนูพยายามจะเดินมาใกล้ๆนะคะ
ดูคอนะดูที่คอ
เออใช่ ดูที่คอดูที่จักรแลอ่ะลินินมาอีกแล้ว ดูที่คอดูที่จักรแลดีกว่า นี่ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หนูอ่ะ คือพูดเนี่ยว่าถ้าเทียบในงานมือสองเนี่ย อย่างนี้คือเรียกว่าเกรดแบบ แต่งานกระสอบไม่ระบุเกรดนะ แต่เกรดคือแบบ อ่ะ นึกออกไหมแม่ งานอย่างเงี้ยเรียกว่าแบบสุดแล้ว ในราคาโคตรน่ารัก แต่งานสุดแล้ว สุดในที่นี้คือสภาพแบบสุดๆ สุดๆไปเลยจ้า ใส่ไงวะ แอะใส่ยังไงอ่ะ
สวย เออโชว์เลย
อย่างนี้เหรอ เต้าอยู่เนี่ย เออ แบบนี้นะแล้วอุ้ยตัวนี้เป็น mini dress มันเก๋นะ
ตัวนี้สวยนี่สวย
เออ ตัวนี้เป็นทรง mini dress ลูกค้าค่ะ เป็นแบบปั๊มดอกเดซี่
นี่ลินินเนี่ย
โทรไปเลยไม่ต้องรอพี่ ลูกค้าสวย ตัวนี้ใส่ทะเลได้นะคะคู่กับบิกินี่จะใส่แบบบราสีดำสวย
นี่ลูกค้าน่ารักมาก นี่โชว์ลาย
อุ้ยสวยมาก เปิดทีทีก็สวย ซิลค่ะ ซิลลายเสือค่ะ ปีกค้างคาวสไตล์สามีดูไบ นี่ตัวนี้เขียน สอง เอ็กซ์ นะ แต่ทรงพวกนี้พี่มันเป็นทรงเขาเรียกอะไร จริงๆอะมันเป็นทรง free size ได้เลยนะคะ ใส่ปุ๊บสามีเป็นแบบเศรษฐีบ่อน้ำมัน
เอออันนี้สวยมากนะ เห็นแล้วจ้าสีเหลือง
เนี่ย จริงๆมันสไตล์แบบ free size ได้นะ แล้วแม่ดูแขนดิ สไตล์แบบเศรษฐีบ่อน้ำมัน ปิดได้หมดนะคะ โอ้ชีฟองสวยมาก เอาโยนไปแล้วสอ
อ้าวไปแล้ว
มีอีกให้เยอะให้แขวนเยอะ มันมันขึ้นนะ
ลูกค้านี่ดูดิ
เห็นแล้วเขาพับ
เยอะ
ตัวนี้เพิ่งเข้าเลยนะคะล็อตใหม่เพิ่งมา
เอามาบ้าง
ลูกค้าจะขายของนะหนูบอกเลยถ้างานพี่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง จริง ไม่ต้องนำเสนออะไรให้มากมายนะ
พูดเยอะเจ็บคอนะลูกค้าช่วยขนาดนี้
โควิดหรอ
เปล่าช่วยขนาด
เนี่ยลูกค้างานผ้าดีสะอาด อย่างหนึ่งคือต่อให้มีแบรนด์ผ้าไม่สะอาดผ้าเสียไม่มีใครรู้นะคะ
อย่า
เนี่ยคือผ้าดีผ้าสะอาดขายได้ทุกตัวแถมด้วยมีแบรนด์เออ เราต้องไปเลือกเอาเองเด้อเพราะว่าบางตัวก็ไม่รู้จักหนา เนี่ยมาอีกแล้ว
บางตัวก็อ่านไม่ออก
เขาเอาออกมาแล้วเขาลืมดึงเหรอหรืออย่างไร เขาลืมดึงหรืออย่างไรแต่ว่าหนูไม่รู้วิธีปลดออกนะเนี่ย เอาออกยังไงอ่ะ ค้อนทุบเหรอ ตัดตัดได้เหรอ
ทุบไปดิ
ไม่เว้ยมันเป็นแบบซีลแบบเหล็ก
โอ้ยกรรไกรตัดหลุด
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวตัดโชว์ไหมเอาวะตัดให้
แม่ไม่ดูนะหนูไม่รู้จริงอย่าอย่าเอาไปแบบนี้ให้พี่เขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมือหนึ่งคืออยู่มาแบบไหนออกไปแบบนั้นพี่ไม่ต้องห่วงไม่ทำอะไรไง เดิมๆแขวนก็ได้ค่ะให้เขาเห็นไปเลย เต็มเต็มจุกจุก ใหม่มาก ใหม่แทบจะแบบ เบญจางคประดิษฐ์สามรอบสวยจริงๆพร้อมคำนับเลยนะคะ พร้อมคำนับกับป้ายนี้ จริงๆอวยยศนางบ่อยมากเลยนะสำหรับป้ายเนี้ย อวยยศนางบ่อยอยู่เพราะว่านาง นางติดลมบนไปแล้วอะหลังๆหนูก็ไม่ได้ค่อยได้เปิดเท่าไหร่หรอก
โน่โอโอ
เปิดป้ายน้องใหม่ป้ายน้องใหม่ก็จะหมดแล้วเฮ้ยลูกค้าเชิ้ตแบบนี้เขาก็ฮิตนะ
โอ
ลายทางอย่างเงี้ยอะไรโออ๋อโอเน ใช่ไหม
ใช่
เชิ้ตแบบปะเกียเขาฮิตนะลูกค้าลองไปขายดูสวย โอ๊ยเออดูแขนฉันสิ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ใส่ไปลองเกะนะแม่เนาะเขาก็จะเห็นเรียวแขนของเราเวลาเราไปลองเกะเวลาเรายกใหม่เนี่ย
ดูง่วงเย็นนี่แหละใส่ไปเลย
สวยนะ ลองเกะเลยใช่ปะ
ได้
นี่นี่นี่ลูกค้ามันมันดีมากเลยนะจริง หนูไม่รู้จะอธิบายเป็นแบบภาษาอะไรแล้ว เออดูสิ เฮ้ยเก๋ เอาอีลูกแม่มาแล้วเธอ ฉันชอบ
ลายบวม เอาไปเป็นคู่เลย กินเยอะ
โอ้อิ่มอ่ะ
ก็พักก่อนสิ
ไม่ได้ เวลาไม่พอค่ะเลย
พี่จูจะอ้วกออกมา ลูกค้าอะไรไปอ้วกไปอย่าว่ากันด้วย
เสื้อสาวอวบจากสุดปังอลังการ
เธอพับมา
ดูก่อน
ตัว
ผ้าสะอาดเอี่ยมอ่องเวอร์ แค่ไปรีดใส่ป้ อุ้ยอันนี้มีมีมีซับ มีที่รองแขนด้วยอ่ะ
ทำแบรนด์ตัวเองได้เลย
ใช่แม่ไปรีดแล้วยิงป้ายตัวเองนะเพิ่มมูลค่า
เนี่ยลูกค้า ปลูกพาราน่ารัก ลูกค้าค่ะราคาแค่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนาะลูกค้า เหลือแค่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ด้วย ราคานี้น่ารักมากหนึ่งกระสอบบอกเลยว่าคุณภาพสวยๆเลิศๆค่ะ
นี่มือหนึ่งอีกแล้ว
นางลง
ดู
นางลง
ดูมือหนึ่งอีกแล้ว
นี่
ตลกแล้ว
ความเซ็กซี่ก็มีนะจ๊ะ
เนี่ยสวยมากนะลูกค้า
โอ้สวยลูกค้าสวยๆทั้งนั้นเลย
เซ็กซี่ซูซา
แย่งกันเหรอ ชอบสีชมพูสวย
ที่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้สาวอวบแบบทุกป้ายเลยมาแบบเสื้อแบบความดอกไม้นี่คือฉ่ำมาก
นางแข่งกันไงนางแบบว่าเดี๋ยวฉันขายไม่ดีเดี๋ยวฉันขายไม่ดีฉันก็แบบว่าแต่ละป้ายนี่แย่งกันออกสวยทั้งนั้นเลย
ใช่ แตกต่างกันเลยใช่แต่สวยแน่นอน
แดงแป๊ดเลย
แม้ว่าไม่ค่อยต่างนะแต่ละกระสอบแต่ว่าไซส์อ่ะโอ้ไซส์อย่างตัว
แดง ใช่ใช่แค่ไซส์เนาะใช่ค่ะลูกค้า
เนี่ยเทสวย
เนี้ย อวบกลางนะคะอวบกลาง
แค่ไซส์เลย
ใส่จะได้ดีกว่า อวบกลางเนี่ยแม่กำลังสวยเลย กำลังสวยแม่รีบโอนนะวันนี้สามโมงนะคะสามโมงตัดยอดแล้วพรุ่งนี้หยุดส่งของไม่ได้
พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันจ้ะ
หยุดหนึ่งวัน ขอน้องๆพักร่างนะคะลูกค้าอุ้ยซิวแม่เอ๋ยดูสิ
ดูความสีความสับส้มตีจาด
หอมมากตัวนี้หอม
โสภาบอกว่า หอมกว่าเสื้อที่ผ้าตัวเองใส่
พี่บาเป็นคนสกปรกเหรอ
<laughs> เอ้าทำไมหนู
ดู
สระอยู่นะทำไม
ขยี้อะลูก
ใส่น้ำหอมอะไรก็ไม่หอม
วันนี้ให้เดินไปไอ้นี่ย่างตัดผมมา
ก็ไม่รู้
แบบเพื่อ
วันนี้นัดกันตัดผมเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
ใช่
แม่
นู่นก็หัวลูกชิ้นมาเลย
ลูกค้าจ๋าป้ายจับมือค่ะลูกค้า
มาตกใจมาเลย ไปจับ
ราคาหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะคะลูกรีวิวเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทลูกค้าเดี๋ยวเราให้ดูการผูกดูความสีสันบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าค่ะลูกค้าจ๋า
สวยสวยสวยตัวนี้เชียร์มากๆใครชอบ
นี่เนาะ
สิบบาท
จับมือต้นทุนประมาณสิบบาทเก้าบาทสิบบาทลูกค้า
เก้าบาทดีกว่า
ดูดูงานก่อน ช่ำๆไปเดี๋ยวพาไปดูกันในหุ่นนะคะ
วายค่ะแม่ดูสีสิ ไม่พูดเยอะเจ็บคอมีทุกแนวทุกสไตล์โบฮีเมียนมินิมอลแฟชั่นรวมทุกผ้าคอตตอนลินินชีฟองสะดุ้งลูกใหม่ ดูความดอกความสีพับทุกตัวเด้อค่ะรับแจ้งเด้อ
นี่นะคะ ไปรับแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า